สวัสดีครับ ก็พบกันอีกรอบนะฮะในอ่า Thunder Game Review นะฮะ อันนี้มันก็จะมา Alone in the Dark Part สองนะ ก็คืออ่ามาต่อจากไอ้ตอนตอนเดิมนะไอ้รถเฮียนะโอ้โหแม่งด่านเดิมผมจะเล่นด่านเดิมนะอันนี้ผมรู้ trick ทุกอย่างนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะเล่นแบบขั้นเทพรวดเดียวผ่านนะ แต่ถ้าไม่ผ่านก็ด่าเลยกากเลยฮะโอ้โหเนี่ย
ผู้ชมครับ
โชว์ให้ดูนะ
คือว่าด่านรถเนี่ย
โอเคอ่าดู
เหมือนมันดูเหมือนจะง่ายนะครับ ถ้าเทียบกับด่านพวกเดินนะแต่ของจริงคือยากชิ้บหายนะครับ
อ่าไปแล้วโอ ไปฮะกระจุยกระจายฮะ
ทั้งการจราจรที่ส้นตีนเอานะฮะ
อันนี้ฮะโอ้แล้วตำรวจแม่งควายฮะโอ้โห
มาลุ้นกันนะครับว่า TGR จะผ่านไปได้หรือไม่นะ
โอเคฮะเดี๋ยวดูฮะดูอ่าสตันนะนี่โอ
เนี่ย้
นะฮะ ไปเลยชาวล็อกต้องโดดสูงๆนะเอาอุ้ยโอ้เนี่ยเอาอะไรเหี้ยอะไรบังหน้ากูเนี่ยโอเค
ในรายการแชมป์เฉินแชมป์เลยนะ
มาแล้วนี่
แต่นี่โหดกว่าตายก็ตายจริง
รถแม่งโง่ฮะนี่ก็จะเข้าทางซ้ายนะอย่าไปขึ้นทางขวาตามไปรถควายนะผมก็บอกไม่ถูกจะพูดอะไรดีฮะแต่ว่าบอกว่าควายแล้วกันนะมันโง่อ่ะนี่นะนี่ขั้นเทพต้องทำอย่างนี้นะไหนโกไรเดอร์ผ่านนะวู้นะโอ้โห ไม่ต้องสนใจนะ โอเค โกไรเดอร์แบบว่าฉบับรถรถยนต์นะ โอเค เขาเขามีเหล็กกันนะโอ้อ่าไป นี่ก็ผ่านได้แล้วโอ้โหแม่งกากอะดูดิฮะโอ้ บอกแล้วผมรู้ trick ทุกอย่างฮะเอาไอสัตว์นี่โอ้น่าทำกูลื่นนะโอ้โห นี่แม่งควายรถคันนั้นก็ควายฮะมึงอย่าถอยหลังไอสัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัตว์ไอสัตว์สัตว์ถอยหลัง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 ครับพ่อนะแน่ไม่แดกกูรอบสองนะโอ้ อ่าอ่าก็ไม่ต้องชนชิงช้านะชิงช้าสีแดงกูเก็บไว้เล่นนะ ไม่รู้เล่นตอนไหนได้นะอ่าไปเรื่อยโอ้โหแม่งกระจุยฮะเนี่ยมีโกไรเดอร์ผ่านไปแล้วนะโอ้โห ไปเต็มเลยโอ้โหแม่งมาแล้วชิบหายนะตอนนี้ก็พยายามผ่านนะพอผ่านไปได้ก็อย่าชนรถสักคันนะไอ้รถตำรวจหัวครวยก็เราก็ไม่ต้องสดเราก็ไม่ต้องชนนะโอเคไปเลยฮะนี่
มีเสิร์ฟหัวล็อกนะฮะ
นี่อ่ะไอ้สัตว์โอ้มาแล้วฮะโอ้ no นะโอ้ไปเรื่อย
รอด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 
โอ้แท็กซี่แม่งควายอ่าเราก็ต้องเข้าห้างนะไปช็อปกันนะโอ้ช็อปนะโอ้โอ้นี่เนี่ยเข้าทางเนี่ยบันไดเนี่ยโอ้ขึ้นไปฮะขึ้นไปแล้วก็ขาขวาแล้วไอ้สัตว์ขวาดิ
เจ็ดแม่เดเซนเตอร์มาแล้ว
แม่งมาแล้วอู้นะฮะอู้
ไม่รู้มันจะไปรอดป่ะอ๋อรอดด้วย
เอ๊ะนะฮะโอ้ลงมาแล้วอู้นี่ฮะโอ้ขั้นเทพต้องแบบนี้โอ้นี่ ไม่ไม่ได้แดกกูสักตัวแล้วโอ้ไปแล้วตรงเข้าไป ไปเลยเอาไอ้สัตว์เอาแล้วโอ้ยมันกระเด้งเลย
มันลุ้นตรงนี้แหละฮะ
เขียโดดสูงๆนะสูงๆนะโอ้
โหแม่ง
อ๋อ
speed ไม่พอมึงยังกันเรียกว่าสูงได้
โอเคฮะก็
อาสมาติบ้าบ่นหอกอะไรไม่รู้นะ
มันมันก็ต้องตามนะเห็นไหมว่าผมบอกแล้วผมผมรู้ทริคทุกอย่างนะไม่เออรถกระเด้งนะโอ้เออนะ
ดึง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 
เออเอาปาท่องโก๋ไปกินนะโอ้
กว่าจะผ่านได้เป็นอะไรที่ยาก
เอาไปเลยฮะห้ากะโหลกฮะโอ้โห ยอดนะ
เอาไปแล้วสิบตีนให้
ไม่ ต้องไปดู part แรกฮะแม่งส้นตีนมาโอ้โหกูเล่นนะเพิ่งเพิ่งเล่นอีกรอบนะนี่พระเอกฮะ พระเอกผมงอกฮะอ่ะเราเล่นนะ พระเอกหน้าบากฮะโอ้นี่ก็แก่อ่ะ
โอ้หลวงพ่อสวัสดีครับ
อันนี้เขาเอ่อหลวงพ่อที่เขาต้องการกินปาท่องโก๋นะแต่มันขึ้นราคาก็มาเป็นฝ่ายคัดค้านนะบอกว่า
เขาจะกินปลาต้องโกะเข้าใจป่ะแต่มันขึ้นราคาเนี่ยดูสิสัญลักษณ์รูปปลาต้องโกะ
พ่อมสิฮะไม่ใช่ปาท่องโก๋อ่ะชิบหาย
อย่านะมึง
ชิบหายแล้ว
มึงจะลดราคาปลาต้องโกะป่ะผมไม่ใช่คนขายนะไอสัตว์แก่นี่
ถ้าถ้ากูเอาอันนั้นไปได้กูจะไป ลดส่วนลดเอ่อปาท่องโก๋ได้นะฮะเอ่อตอนนี้ขายประมาณสามสิบบาทนะฮะเอาไปลดประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะก็จะกินแค่สิบห้าบาทนะ
มึงขายชิ้นละสามสิบบาทเลย ก็ชิ้นละสามสิบบาทนี่สิครับ
โอเคอุ้ยชิบหายอ่ะมาแล้วโอ้โหปาท่องโก๋เพียบเลยเนี่ยปาท่องโก๋ยักษ์ฮะโอ้ อ่า อ่า
แกเปลี่ยนใจซะชิ้นละห้าบาทก็เหลือแหล่แล้วเอานี่ไปสัญญาปลาต้องโกห้าบาท
อ่ะ โอ้โห
ปลาต้องโกอะไรวะควันดำชิบหายเลยโอ้
โอ้ปาท่องโก๋ได้มาแล้วฮะไม่ ไม่กูจะเอาไปซื้อแล้วเอาโอ้โหปาท่องโก๋ยักษ์ฮะ
กูจะไปกิน ฉันจะไปกินปลาต้องโกที่ปรโลกเอง แกต้องจำฉากที่ซึ้งนี่ไว้ให้ดีนะเว้ยดูปากกูเออปัง
อ้าว
อดแดก
ไม่
โอ้โนนั่นต้องเป็นคำนี้ตลอดนะ
no ชิบหายนะโอ้โหก็ขอขอหยิบมันหน่อยนะเพราะว่ามันมันออกจาก
ลุงผมขอโทษผมลดให้ไม่ทัน
โอ้โหนี่ผมไปซื้อมาให้ทันเนี่ยโอ้โห ก็ขอขออภัยด้วยนะโอ้โหคราวนี้เหลือสามเอ้ยเหลือแค่สองคนนะจากตอนแรกเป็นสามคนนะผมก็ขี้เกียจรีวิวตอนแรกก็เลยรีวิวอ่าอ่าโอเคโอเค yes นะเอา override เลยนะโอ้ yes you know continue นะโหต่อเลยต่อเลยมันไม่ไม่จบตอนนี้ฮะมันไม่ได้เป็นซีรีส์อันนี้เป็นเกมนะซีรีส์ก็ต้องไปดูได้นะไอ้พวกอังกฤษนะทำเรื่อยๆนะ
แล้วซีเรียลล่ะครับ
ซีเรียลก็กินตอนเช้าฮะแต่ผมไม่ชอบกินตอนเช้าชอบกินตอนเย็นเนี่ย อ๋อมันก็กดข้ามไม่ได้นะก็ต้องรอนะแต่แก่นี่ที่ให้ส่วนลดเรานะฮะโอ้โห อ่า ก็นอนตายฮะโอ้โห พระเอกก็เศร้านะฮะกูจะได้ส่วนลดอีกชิ้นไหมเนี่ยโอ้โหอดแดกนะฮะ โอ้เหี้ยอะไรวะแม่งกูเลยอดส่วนลดอีก อ่าโหแม่ง
ส่วนรถอยู่นี่ไง
ส่วนลดอยู่นี่ไงกูได้มาแล้วแล้วนั่นมันแค่นั้นเหรอ
แล้วแค่นั้นเหรอ
แค่ห้าบาทนี่นะโอ้โหกูก็เลยลดได้แค่ห้าบาทนะก็กินได้ประมาณชิ้นละยี่สิบห้านะปกติห้าสิบ
มันไม่ปัจจุบันมันต้องสิบบาทขึ้นเหี้ย เป็นหาอะไรมันขายห้าบาทฮะ
อย่ามายุ่งกับกูแขนกูเจ็บอยู่
อ้าวแขนโดนอะไรน้ำร้อนลวกเหรอ
พ่อมันร้อนลวกพ่อมันเลือดไหลไอ้สัตว์ ก็ไอไอรถตำรวจหัวขวดนะแม่งกูขับชนตลอดนะแม่งกระแทกทีอะกระเด้งอะเออนะอ่าตอนนี้เราบังคับได้นะอ่าแล้วก็จะมีชีพจรอยู่ด้านด้านซ้ายซ้ายล่างฮะคืออ่าชีพจรคือตอนนี้เลือดเลือดกูไหลไม่หยุดนะเห็นไหมเห็นเลือดไหลไหมชัวเป็นปาท่องโก๋ไหลแล้วโอ้โหตามทางปาท่องโก๋เนี่ยโอ้
อ๋อ ถ้าเวลานับจนดิ่งไปเหลือศูนย์เมื่อไหร่ก็มึงก็ไปปรโลกเมื่อนั้นคุณต้องรีบหายาให้เร็วที่สุด
อุ้ย เอาไอ โอ้โห โอ้ยหญิงนี่แม่งน่าถีบจังนะโอ้โหแม่งโคตรรำคาญอะวิ่งตำแต้มตำแต้มนะอ๋อ อ่ะโอ้ กด Y คือถ้ากด Y มันจะมองแบบว่า first person นะฮะโอเคฮะ อ่าก็จะเดินมาดูไอ้แก่นะฮะโอ้ไม่ให้สุดแล้วกูอีกนะโอ้อ้าวกูจะมองอย่างเงี้ย ทำไมไม่เอาสุดรถมาให้กูอ่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ไปดิ ไปดิมึงอะ อ่า จูบปากกันไหมโอเคอ่ากด A นะ
จูบพ่อมสิยะส่งกูขึ้นไป
แล้ว เออนะฮะอ๋อ
อย่าจับจูบกูด้วย
เอาไปซื้อปาท่องโก๋นะจ๊ะ อ่ะ
โอ้พ่อ
ไปซื้อปาท่องโก๋ให้ได้นะ
เฮ้ยร้านปาท่องโก๋หนูอยู่ทางนี้เฮ้ย bitch
มึงกับบ้าไม่เดินไปนะฮะโหแม่งนะฮะโอ้
เฮ้ยก็เดินไปแล้วอีหอกหัก
เฮ้ยชิตโอ้ย yes นะฮะอันนี้ก็เจอเอ่อศพไอ้จะลากหาพรั่งมานะฮะ
ไปแดกบอดี้ทำไมฮะ
โอเคก็โอ้หยิบมานะโอ้แล้วก็แล้วก็จะหยิบศพมานะศพศพศพก็จะหมุนนะอู้แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวานะอุจออุจอเป็นฮีทแล้วทำให้ตายแล้วช่างแม่งอ่ะ อ่าไม่ต้องลากนะขี้เกียจนะ อะไรนะ อ๋อโทรศัพท์กูละฮะทำไมฮะ โทรศัพท์อยู่ไหนวะ
เอาโทรศัพท์หายแล้วมึง
อ๋อโทรศัพท์ของไอ้แก่นะฮะเขาหยิบมานะฮะ
เขาจะมาสั่ง
เฮ้ย เฮ้ยปาท่องโก๋ได้ยังวะ อ๋อพอดีว่าไอ้แก่มันยิงฆ่าตัวตายว่ะมันไม่ได้กินปาท่องโก๋มานาน อ๋อ
อย่างนั้นเหรอร้านปาท่องโก๋เจ๊งแล้วนะเว้ย
ฮะพ่อมเนี้ยปาท่องโก๋พ่อมเจ๊งโอ้แล้วกูจะกินได้ไหมเนี่ย
ร้านนั้นก็ของพ่อมึงก็ของพ่อมึงเจ๊งอะไรไอ้สัตว์
อ๋อเอา
มึงฟังกูนะเว้ย ปาท่องโก๋เจ๊งแล้วปาท่องโก๋เจ๊งแล้วอีเหี้ย
เอาพ่อมเสีย
มึงรู้ไหมปาท่องโก๋เจ๊ง
มึงเหี้ยอะไรวะ แม่งปาท่องโก๋โคตรแอกนะแม่งอ่ะเช็ค พี ดี เอ นะอ่ะแล้วก็ไปที่ พี ดี เอ พี ดี เอ ไม่อยู่ไหนวะ จี พี นี่ จี พี เอส นะไม่ใช่อ่ะ พี ดี เอ พี ดี เอ พี ดี เอ ไม่อยู่ไหนวะ พี ดี เอ อยู่ไหน ไม่ใช่อ่ะโอ้ช่างแม่งอ่ะโอ้
เอาแล้วกูใช้โทรศัพท์รุ่นใหม่ไม่เป็นนะ
โอเคฮะอ๋อตอนนี้ผมยังเป็นรุ่นปลาหัวหมาฮะช่างแม่งแค่ตอนนี้เราก็เดินมาแล้วโห อ่าเราก็จะเจอรถที่คว่ำอยู่นะโอ้ก็อะไรก็ไม่รู้นะโอ้โหโอ้ยก็ไปไม่ได้อ่ะโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เราต้องใช้วิธีเทพนะคือวิ่งมาตรงนี้อ่าโดดเสีย อ่านะฮะโอ้แล้วก็ขึ้นไม่ได้ฮะแม่งบล็อกเกียนนะโห เฮ้ย เอ้ยมีอะไรวะผมมีกรีดรถด้วยนะ อ๋อเช็ค ยู พี ดี เอ นะคือมันบอกว่าให้เช็ค พี ดี เอ ก่อนนะฮะอ่าไม่ได้ จี พี เอส ป่ะวะเนี่ยไม่ใช่ พี ดี เอ คืออะไรวะ message ป่ะวะ เดี๋ยวนะ phone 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 call nine one one นะเดี๋ยวนะ nine นะ one one คือเก้าหนึ่งหนึ่งนะโทรแม่งเลย อ๋อ มึงเป็นความหวังสุดท้ายนะ
เดี๋ยวกู ร้านปาท่องโก๋คืน
ครับว่าพอดีว่าร้านปาท่องโก๋ถูกยึดฮะ
เหรอจริงอ่ะแล้วมึงจะทำไงเนี่ย
เออ
มึงต้องรีบรับผิดชอบเดี๋ยวนี้เลยนะไอสัตว์เข้าใจเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเออเออเอ้ากูพูดไม่ทันนะ พ่อมึงสิฮะมึงต้องรับผิดชอบไม่ใช่กูแม่ง โอเคอ่ะตอนนี้ก็โอเคก็เดินเดินมานะตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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 อ่ะระเบิดนะโอ้โหทำไมตอนแรกมันไม่ระเบิดก่อนนะอุ้ย อันนี้
งานงอกแล้วครับมึง
อันนี้ศพนะโอ้โหก็มีก็มีปาท่องโก๋นะโอ้โหแล้วเนี่ย
มึงก็ไม่ต้องเดาว่ามันจะพุ่งมาหาใครนะฮะ
โอเคฮะก็พุ่งหลามนะ
ก็พุ่งมาหาเจ้าชายผู้สืบทอดปาท่องโก๋ ร้านชื่อดัง
กระดาษพร้อมเสียแล้วกูวิ่งหนีตึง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 ผมมองอย่างนี้ไม่ถนัดนะก็ต้องไอสัตว์ติดต้นไม้ฮะเอาชิบหายแล้วนกมันก็มาแดกกูเสียโอ้โหวิ่งหนีอ่ะ อ่าวิ่งวิ่งเอ้าผิดทางนะโอ้โห โอ้มาตอนแรกก็โง่นะโอเค อ่า โอ้ก็เจอรถคันหนึ่งนะก็ต้องเข้าไปนะเข้าไปเข้าไปหนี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 โอ้อดแดกกูเสียมึงอ่าโอเค อ่ะ ก็จะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรนี้ไหมเปิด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  โอ้เจอกระสุนกับอ่าเขาเรียกอะไรฮะ ไอ้พลุสัญญาณนะอ่าแล้วมีอะไรข้างบนบอกอุ้ยมีมีมีมันต้องมีเสีย ไอ้สัตว์ไม่มีฮะ โอ้ กูจะทำอะไรอยู่เนี่ยเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟมามึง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  มันมีป่ะวะ โอ้ยไม่มีอีกนะอ่ะกูก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็กดแต่เล่นนะ ปินเอ้าไอสัตว์แต่เสียนะ แม่งเอ้ยนะ
แต่เสียสตาร์ทมึงก็ไม่เหลือแล้วล่ะ
โอ้ยกูยังไม่ทำอะไรเนี่ยแม่งไอ้ปาท่องโก๋แม่งกวนตีนนะโอเคไปเลย let's go นะโอ้โห ปลาปลาสองใส่ไม่ไหวนะต้องปลาสามนะโห
ปิดประตูปิดประตู
อุ้ยอ้าวอุ้ย อ๋อนกนะฮะไอ้นกอยากกินปาท่องโก๋แล้วมันก็เลยเห็นกูเป็นตัวเป็นต้องโกะนะอุ้ยเดี๋ยวนะเห็นเจอกระดาษเจอกระดาษเจอเทปเจอเทปอ๋อมามามาอะไรวะโว้นะฮะโอ้แล้วก็เราก็ต้องมองแบบ first person นะเพราะกูไม่ถนัดนะ โอ้ย
เอาโดนข่มขืนตูดแล้วฉีกทิ้งที
โอ้โหทุเรศมากทุเรศมากโอเค ไปทางซ้ายนะ อ่าก็เจอไม่ฮะเปิดมาเลยโอ้ yes you know this is a, a spray นะอุ้ย โอ้ไอ้สัสเออไฟฟ้าดูดตูดกูอยู่นะ
งานงอกครับมึงก็ต้องเคลียร์อะไร
ตอนตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้กูต้องเอ่อไอสัตว์อยู่ไหนวะ
ฉีดห้ามเลือดก่อนมึงจะไปปรโลกนะฮะ
ไอสัตว์ไม่ใช่นี้ฮะอ่ะกูติดไฟฉายมานะ แล้วก็ พ่อมึงหยิบปืนมาทำไมฮะ เอ้า
เอามายิงตัวตายฮะกูจะตายแล้ว
ไอสัตว์ เอ้า อ๋อนี่ฮะเนี่ยของข้างตัวนะได้เลยมึง you know you bitch now เฮ้ยอ่ะตอนนี้ก็ต้องหยิบอ่า first aid มานะนี่ first aid กด equip นะอ่าออกมาแล้วเราก็กด
First Aid คือ
อ่ะไอสัตว์กด select ทำไมเนี่ย
First Aid คือเอดขั้นแรกนะ
โอเคฮะเอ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 ครั้งแรกครับอ๋อ เออพันแผลตัวเองอะเออนะฮะอ่ะแค่นี้
ก็เป็นการห้ามเลือดได้ดีนะ
โอ้ห้ามเรื่องแล้วโอ้เป็นอะไรที่ล็อกมากนะอ๋อเดี๋ยว ทำไงดีวะ อ่าก็ต้องเปิดหาหาของ ทำไงดีวะเนี่ย โอ้แล้วกูจะไปไงเนี่ยโอ้โหนะฮะโอ้ ไงดีวะ เอาละอ่าคราวนี้ผมก็ออกไม่ได้มันก็ติดอยู่ในส้วมนะโหเนี่ยเป็นที่เป็นที่มานะฮะ
เอาละสงสัยพระเอกเหม็นขี้ตายฮะเป็นที่มาของบ้านร้างของเรียวพาวเวอร์บาร์เกี่ยวเปล่า
เอ่อเป็นที่มาของบ้านร้างเรือของบ้านนะ
เฮ้ยยิงข้างบนนั่นไงนะฮะที่ล็อกสายไฟอ่ะ
โอ้ยอ่ะเก็บปืนทับพ่อนะไม่โอ
ยิงเลยยิงเลย นั่น้
เป็นอะไรที่ล็อกมากโหสุดยอดนะ
ไหนวิธีคนฉลาดฮะแล้วนี่เฮียอะไรวะเนี่ย
โอ้ก็ไม่รู้อ่ะเป็นกำแพงที่อ่า อ่าบ้านร้างนะฮะ ที่มีคนมาติดแล้วออกไม่ได้ทุบกำแพงจนจนตัวเองมือพังนะเนี่ยอย่างเช่นไอ้ผู้หญิงกับไอ้
คอปปี้ตูผู้หญิงกับตู้กำแพงเลยพัง
ไอ้เนี่ยโอ้โดนโดนกระชากตูดจนเละนะโห อ่าเดี๋ยวไปตอบ part สามนะโอเคครับสวัสดีครับ
But I cannot forget, refuse to regret. So glad I met you and take my breath away, make every day with all of the pain that I've gone through. And mama, I've been crying 'cause things ain't how they used to be. She said the battle's almost won, and we're only several miles from the sun.